สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาบอกการ์ดไม่ใช่สิต้องบอกว่าจี้ชิ้นหนึ่งนะทุกคนที่ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้แต่ว่า มันโหดกับพระอภัยมากทุกคน คือเป็นได้ทั้งป้องกันและโจมตีภายในตัวเดียวกันนะผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมีคนทำหรือเปล่าแต่ว่า แบบ ผมได้ทำแล้วผมรู้สึกว่ามันโหดจริงๆนะ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันโหดนี่ก็คืออะไรรู้ไหม นี่แหละทุกคนรถบัสนี่เองทุกคน คือผมแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันโหดขนาดนี้นะทุกคน เดี๋ยวก่อนเราจะเบิ้ลนะ โอ๊ยไม่เบิ้ลไม่เป็นไร เราว้าไปเลย ถ้าเกิดเราอยู่บ้านแบบนี้นะเราจะไม่โดน เอฟเฟกต์ นี่ทุกคนเนี่ยรถบัสนี่นะ ความสามารถของมันก็คือ เดี๋ยวผมอ่านตั้งแต่แรกเลยนะก็คือ เดี๋ยวก่อนมันดีก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% ขโมยการ์ดดวง ที่มีของฝ่ายตรงข้ามก็คือเราจะแลกเปลี่ยนการ์ด คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคล้ายๆกับบัตรเชิญแลกเปลี่ยนนั่นเองนะแต่ว่าบัตรเชิญแลกเปลี่ยนมันแลกเปลี่ยนทั้งเงินแล้วก็การ์ดแต่นี่มันแลกเปลี่ยนแค่การ์ดนะ แล้วก็ความสามารถที่2ก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ย้ายไปยัง เดี๋ยวก่อนนะทุกคนขอเล่นก่อนนะ ก็คือย้ายไปยัง ด้านหน้า4ช่องหรือเปล่า6ช่องใช่ ไปยังไงดีทุกคน ขอตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เราจำเป็นต้องใช้การ์ดแล้วทุกคน ยอมโดดลงไปเลยนะปุ๊บ โอเคนะ นี่แหละที่ผมบอกว่ามันโหดนะทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือมันมีทั้ง เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมแลกเปลี่ยนการ์ดใช่ไหมก็คือพูดง่ายๆเลยผมจะสรุปให้ง่ายๆก็คือมันมี ถ้าเกิดเราตกเมืองตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดเราตกเมืองฝ่ายตรงข้ามมันจะยกเว้น2ครั้งนะคล้ายๆกับผ้าคลุมคล้ายๆผ้าคลุมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรถบัสเลยนะ เมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ย มัน เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% ขโมยการ์ดดวง แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ย้ายทันทีไปใน 6 ช่องหน้าจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวมา มันก็เหมือนกับ เดี๋ยวก่อนนะ มันก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนอะไรจะบอกยังไงดี มันมีผ้าคลุมหนึ่งมันมีรถบัสแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมี อะไร ก็คือสมุดแลกเปลี่ยนบัญชี นี่แหละคือความสามารถแล้วก็มันเหมาะกับ พระอภัยมากทุกคนเพราะว่าพระอภัยเนี่ยผมเอามาแทนตัวอะไรรู้ไหมเอามาแทนกระต่ายครับทุกคนกระต่ายไบเกอร์นะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคมาก เดี๋ยวนะเราจะมาก่อนตอนนี้ผมว่าเดทน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ขอภาวนาแค่ ไอตัวนี้ออก นี่เราสร้างตรงนี้เลยทุกคนแล้วเราก็มาตกตรงนี้เห็นไหมแทบจะไม่ต้องทอยเลยทุกคนโดนนะฮะ ดีมากทุกคนไม่รู้ว่าตอนนั้นมีใครทำบ้างนะ ตอนนั้นหลายคนที่ทำตัวที่มันเป็นกับดักแต่ผมเลือกทำตัวนี้นะ แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โห มันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งได้มาจับวันนี้เองทุกคน ไม่เคยรู้มาก่อนว่าชิ้นนี้ดีขนาดนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าหลีกหมดเวลาแน่ ยัง นึกว่าจะหมดเวลาแล้วผมตั้งเวลาไว้เร็วกว่าคนอื่นปกตินะต้องขออภัยด้วยทุกคน แต่นี้เจอกับพระหรือมาดูกันนะ เกมล็อกดวงมา แต่ว่า ตาเนี้ยคือมันอันตรายอย่างหนึ่งทุกคน คือเราไม่ขออะไรเลยขออย่าโดนกุหลาบพอ ถ้าเกิดเราโดนกุหลาบนี่คือมันจบเลยนะ ผมไม่กล้าสร้างเมืองเยอะบอกตามตรง ขออย่างเดียวขออย่าโดนกุหลาบ รถบัสออกไหมมาดูกัน ไม่ออกแต่นี้ งั้นก็เบิ้ล2เบิ้ล12สิแล้วก็ลงคุกแล้วก็กลับเมือง กลับเมือง สร้างตรงนี้ คือผมไม่ขออะไรมากขออย่าโดนกุหลาบแค่นั้นแหละ นั่น ไม่ทันอะไรก็ออกแล้ว ขออย่าโดนกุหลาบ คือไม่ขออะไรเลยขออย่าโดนกุหลาบแค่นั้นเอง โดนแน่ทีนี้ <coughs> โจมตีหนักหน่วงมาก ทีนี้เราต้องกู้นะทุกคน กู้ไปเลยไม่เป็นไร มันได้ทอยอีกเหรอ จบเฮแล้ว ถ้าเป็นกระต่ายมันอาจจะหวังลมๆแรงๆได้อยู่นะ ไม่เป็นไรเรา ไอตัวนี้มันเล่นก่อนเฉยๆมันเราเล่นหลังมันเฉยเลยเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยจะบ้ากระมัง มันเล่น หลังเราเฉยๆไอเฟกเฟรชเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ทุกคนชิ้นนี้ คือตัวเมื่อกี้คือต้องแต่ต้องยอมตัวเมื่อกี้คือมันออก 100% ขอให้เป็นตัวเดิมแล้วเราได้เล่นเป็นคนที่สอง ไอผีอีกแล้วตัวเดิมใช่ไหมนั่นอีกแล้วทุกคนเราจะทำยังไงดี คือเราต้องแพ้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ให้มันเบิ้ลสองไม่ได้นะ เนี่ยมันเป็นสักอย่างเงี้ย โอ้โหไม่ออกเลยทีนี้หนักกว่าเดิมอีกทุกคน ขอให้มันดวงไม่ดีเหมือนเราบ้างเถอะ พี่อย่าใจร้ายกับผมเกินไปโอ้โหดูดิ มันมีอะไรที่เหนือกว่าเราก็คือ เกาะลอยฟ้าทุกคน ต้องยอมมัน เกาะลอยฟ้า แล้วก็หมวกโล่ เนี่ยดูมันโจมตีเรารัวๆเลย โอเคแต่อันนี้มันเบิ้ลไม่ได้ทุกคน แต่อันนี้เองเบิ้ลไม่ได้นะ อย่าทาสีขออย่างเดียวอย่าทาสี ยอมกู้เลยเอา ดูซิมันยังได้ไปอยู่อะ เนี่ยแบบนี้ใครจะทำอะไรได้ล่ะแบบเนี้ย ไอ้ผีนี่จำไว้ไอ้ผีไอ้ผี โคตรเจ็บใจเลยคนนี้มันไม่ใช่คนเนี่ยผมว่ามันเป็น GM นะทุกคนเพราะเกมมันรู้ว่าผมจะตายไปตาที่5แล้วแต่มันทำให้แบบ ผมแพ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนนะไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นคนนี่แบบปรากฏตัวออกมาเลยมาเม้นเลย ผมว่าน่าจะไม่ใช่คนไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นบอท มันเป็นบอทแล้วก็มันเป็น GM ที่มันแกล้งแบบมันจะทำให้แบบ ให้ไอ้แห่นี่มันได้เล่นก่อนให้ ไอ้ผีนี่มันได้เล่นก่อนเดี๋ยวมันจะต้องแพ้อะไรแบบนี้ อีกแล้วนะไม่เจอ อีเจ็บใจจริงๆไอ้ตัวนั้น เจ็บใจมากเลยโอ้โห ใจละเหี่ย เจอไนกี้มีอีกทางหนึ่งนะทุกคนที่เราจะต้องทำ ก็คืออยู่ไกลๆมันไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างแลนด์มาร์คให้เยอะที่สุดนะ ทำยังไงก็ได้ให้แบบ ให้การโจมตีของมันแคบลงมากที่สุดนะ3วาร์ปได้ไหม โอเค ตรงนี้แล้วกัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ไนกี้อ่ะมันไม่กลัวดอกกุหลาบเราทุกคน ถ้าเกิดมันไปตกพื้นที่บริสุทธิ์ปุ๊บดอกกุหลาบมันหายเลยนะ เนี่ยไม่ทันอะไรก็โดนเมล็ดพันธุ์ซะแล้วเนี่ย มันมีอีกทางหนึ่งนะทุกคน ก็คือเราจะต้องหนีมันนะ ทำให้มันแบบ ทำให้มันกลายเป็นวิกอะ ผมว่า มีแค่ทางนี้ทางเดียวนะ อ่ะ เอาที่สบายใจเลย อยากทำอะไรก็เชิญ ยังไงเองก็ได้เล่นทีหลังอยู่แล้ว เอาชนะไปเลยไม่ต้องแบบ มาเล่นลีลาอะไรแล้วล่ะ หวังลมๆแล้งๆเอา ดูสิ แต่อันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วล่ะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยทุกคน คือ ผมจะบอกเลยว่าแบบ ก็คือการแพ้ชนะสำหรับผม ผมคิดว่าการได้เล่นก่อนมันมีโอกาสที่จะแพ้สูงจริงๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับการ์ดไอ้นั่นก่อน ที่จริงเนี่ยแพ็กการ์ดของเราครบแล้วนะทุกคน สามารถเข้ามา สามารถเขาเรียกว่าสามารถมาแลกกันได้นะ ไม่ต้องแลกแล้วคือผมจะให้ฟรีเลย โอ้โห ได้ลูลูเบลด้วยนะ ไม่น่าซื้อเลย นี่นะผมจะเอาให้ดูทุกคน เนี่ยไก่ทองผมมี ที่ให้ไม่ได้ก็มี เจวอนกับไอแซคแล้วก็อาร์สลันนะไม่ใช่อาร์เอเลบอสส่วนที่เหลือก็มีหลายตัวให้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ตัวที่ให้ไม่ได้ก็มีแค่ อาร์สลันนะ ส่วนตัวนี้ ตัวที่ให้ไม่ได้ก็มีแค่เอวากับพระอภัยนะ ชิ้นนี้ล่ะ ชิ้นนี้ก็ไม่ใช่สินี่ชิ้นนี้ก็ให้ได้ให้ไม่ได้แค่ ลิลิสีเลือด ส่วนชิ้นนี้ให้ได้ทุกตัวเลย ชิ้นนี้ให้ไม่ได้แค่ลูเซียตัวเดียวนะ ชิ้นนี้ให้ไม่ได้คือ ฮันเตอร์พริล ชิ้นนี้ให้ ได้ทุกตัวเลยทุกคน ก็ชิ้นนี้ให้ไม่ได้คือดาร์กเรนตัวเดียวนะ ชิ้นนี้ให้ไม่ได้คือไดโนเสาร์กับแมมมอน แล้วก็ชิ้นนี้ ให้ไม่ได้คือ สีการดี ส่วนชิ้นนี้ให้ไม่ได้ก็คือมี อาชากับ อาชาตัวเดียวนะ โอเคก็หมดแล้วทุกคน ผมว่ามันคุ้มนะ คุ้มตรงไหนคุ้มตรงที่ถ้าเกิดเราแลกครบใช่ไหมดูเราได้สิ 6,000 เพชรอ่ะ ก็คือ 6,000 เลยนะผมเหมาเป็น 6,000 เลยเพราะอีก1เพชรมันจะครบ 6,000 ใช่ไหม6,000 เพชรไปเลย ยังไงมันมีอะไรอีก ก็ วันหลังก็จะมาเล่นให้ใหม่เพราะว่าวันนี้มันเป็น ก็อย่างที่บอกนั่นแหละทุกคนแบบ เรากลับมาทำงานใช่ไหมแล้วเราเพิ่งกลับมาเล่นอย่างเงี้ยมันเวลานี้มันก็ไม่ทันแล้วทุกคน เราเล่นเกินเราเล่นเลยเวลาแล้วแล้วก็เรายังไม่ไต่ลีแต่ว่าอย่างน้อยคือสัปดาห์หนึ่งเราจะได้แค่1ครั้งนะเพชรที่แบบว่าเราได้สูงสุดอะมันจะได้แค่ครั้งเดียวทุกคน ก็คือเราต้องชนะลีก9ตาได้แค่หนึ่งครั้งนะ ต่อสัปดาห์ที่เราจะได้พวก ได้เพชรได้ลูกอมดาวพวกเนี้ย ซึ่งเราผมคิดว่าผมจะรอ วันที่2นะเพราะผมได้หยุดวันนั้นเราจะแจกแพ็กการ์ดสติกเกอร์อย่างที่ผมบอกเลย ขอเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากได้อยากได้อยากได้แค่นั้นแหละแค่เมนต์ว่าอยากได้แค่นั้นเอง แล้วก็แอดไลน์มาเลยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า ID ไลน์ของผมคืออะไรนะ บอกไปหลายครั้งมากเลยทุกคน เขาไม่ติดตามเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย ID ไลน์ของเราเนี่ยตรงเนี้ยSpy Love Youth เนี่ยก็แอดมาเลยมันง่ายนิดเดียวเอง แอดมาเลยทุกคนแอดมาเลย เดี๋ยวเราจะไปทำผมคิดว่าผมจะไปเล่นด่าน หมายถึงว่าวันที่2นะผมจะไปชนะลีกให้ได้ไม่รู้ว่าวันที่2มันจะเป็นด่านอะไรนะ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะถ้าเกิดพลาดการติดตามบอกเลยว่าคุณพลาดสติกเกอร์แน่นอนเพราะว่าช่องนี้แจกจริงแจกฟรี แจกให้ทุกคนแบบ ขอแค่เม้นว่าอยากได้แค่นั้นเองอยากได้ใบไหนเราแจกให้ทุกตัวเลยนะทุกคนบายบายไปละ